หมูก็กระเด็นเป็ดก็จะหั่น
โอ้โห ล้างไหมครับ ล้างเลย
ล้างกับล้าง เป็ดอาบน้ำ
เป็ดอาบน้ำในซิงค์
ในซิงค์ <laughs> ไม่ใช่เป็ดอาบน้ำในคลองนะเป็ดอาบน้ำในซิงค์อ่ะ
พี่แอนไอ้นี่ก่อนเนี่ยเอามือฉีกก็ได้ปีกมัน นี่บาบาบาตรงนี้
ฉีกแล้วไปไว้ไหนอ่ะ
นั่นแหละ
ต้องหาที่จานให้เขาใส่
นั่นไงใส่นั่นไงถาด
ล้างถาดอีกรอบนึงก่อน เป็ดพันปีเหรอ ล้างถาด น้ำออกอ่ะ
อะไรนะพี่ชาย ไข่สอง โอ้
วันนี้ผู้ชายเข้าครัว อันนี้หั่นกะเอาอ่ะ
ใช่ประมาณนี้ได้ไหม
ได้ได้มั้งพี่ไม่รู้พี่ทำไม่เป็นแต่ว่า พี่แค่ผู้ถ่ายทำ
จุ๋ม
พี่โจมพี่โจม ชิ้นแค่นี้ได้ไหมหรือว่าต้องเอาไม้บรรทัดมาวัด
ใหญ่ ใหญ่ไปไหมครับ
ไม่ต้องหาได้แล้วค่ะ
ขนาด กำลังนี้กำลังดีใช่ไหม
กำลังดี
อืม
เอาตลับเม็ดเลยไหม
เออ
นี่ส่วนไหนอ่ะ
นี่ก็เป็น
มีดไม่ค่อยคม
สะโพกใช่มีมีดที่หนักกว่านี้และใหญ่กว่านี้
อันนี้ใหญ่ที่สุดแล้วในย่านนี้ มีมีพ่อครัวหนึ่งคนแม่ครัวหนึ่งคน
กำลังค่ะ
อีกคนหนึ่งหั่นเป็ด เพราะว่าวันนี้ฟ้องคดีไม่ได้ไงระบบมีปัญหา ก็เลยมาสั่งมาหั่นเป็ดก่อน เดี๋ยวถ้าระบบโอเคแล้วค่อยไปฟ้องคดีต่อ เดี๋ยวนั่งนั่งรอระบบเดี๋ยวเครียด
ทนายความเข้าครัว
ทนายความก็ต้องเข้าครัวบ้าง ใช่ ทนายผู้ชายคนเดียวในบริษัท
อืม
ระวังเจ็บฝ่ามือนะ นาแอดโอ้โห
อ่า อันนี้เหนียวมากเลย
เหนียวมากใช่ไหมก็แค่นั้นสิให้มันคั่วเดี๋ยวมันก็ตอนกินอ่ะก็ค่อยว่ากันใครหยิบได้ชิ้นนั้นคนนั้นโชคดี
อันนี้ไม่ได้กระดูก
ใช่ก็สับหั่นหั่นเอา
อืมกูมันจะมัน
เดี๋ยวนะ โอน ตัวมันก็ใหญ่เหมือนกันนะพี่ว่า
อะไรนะ
เป็ดเนี่ย
อืมครับ
แต่มันก็นุ่มอยู่เนาะก็หั่นง่ายอยู่นะ
ใช่ แค่มีดเราไม่คมเฉยๆใช่
มีดมันเล็กมันไม่มีที่รับมีด อันนี้ตรงไหนหัวเขาเหรอ
พอครับ
อ๋อ
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะ โอ้โห
วันนี้ได้เมนูหลายอย่างมากเลย
สวยงาม
ไก่รวนเกลือนะคะ เป็ดรวนเกลือ เราจะเป็น เป็ดรวนเกลือค่ะเขาไม่มีเกลือ
เดี๋ยวเอามันจืดหรือมันเค็มอ่ะ
จืด
อันนี้เอามะกรูดมาทำอะไรอ่ะ
ใส่ค่ะของข้าว พอมีแค่นี้ จริงๆฉีกก็ได้ดิ
หั่นดีกว่า
มองค่ะ ไม่ใช่ซอยนะคะ หั่นยากค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
Yes ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย ไฟไม่ต้องแรง เป็ดมาค่ะ หอม ใส่ลงไป ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะเพราะว่า เป็ดตัวใหญ่
เป็ดมาจากปักกิ่ง
ซี พี แมคโครบางกะปิค่ะ กระทะเดียวหมดไหมเนี่ย
หมดหมดหมด คือน้ำปลาใส่ทีหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะ จริงๆเราจะใส่เกลือนะคะแต่ว่าเราไม่มีเกลือ
เพราะเราไม่ค่อยทำอาหาร
เราไม่มีเกลือเราไม่มีตะไคร้ เราไม่มีอะไรเลย
ระวังระวังเท้าเป็ดร่วง
เท้าเป็ด
ใช่
ใช้คำว่าเท้าเป็ด
เราเป็นคนพูดจาไพเราะเพราะพริ้ง
อันนี้ศีรษะกับเอ่อ
<laughs> ศีรษะเหรอ หัวเป็ด อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียเป็ดตัวเนี้ย
ตัวเมียไม่มีไข่เหมือนกัน
มันตัวเมียอยู่แล้ว
ใช่ ดูนี่ค่ะท่านผู้ชม น่องค่ะน่อง น่องเป็ดค่ะน่องเป็ดค่ะ
น่องเป็ด ใหญ่เท่าขาใครก็ไม่รู้
ขาฉันเอง
<laughs> ค่ะอาจารย์เอง ต่อไปทำอะไรต่อเติมน้ำปลา
ใส่น้ำปลานะคะ เราไม่ได้ เอ่อ อะไรนะ
ค่าโฆษณา
เราไม่ได้ค่าโฆษณานะเราจะไม่เห็นนะคะ
ใส่เข้าไปน้ำปลาไม่เห็น
เห็นแค่ฝาพออะ
เห็นแค่ปลากับน้ำมัน ถ้าโฆษณาลงเมื่อไหร่ค่อยว่ากันนะ ตาหน่อไม้ก็เอาค่ะรับหมดค่ะ
มีด้วยเหรอน้ำปลาตาหน่อไม้
ที่บ้านพี่น้ำปลาตาหน่อไม้
จริงเหรอ
จริง เขาจะมีรถมา แล้วเราก็รีบวิ่งน้ำปลาตาหน่อไม้มาแล้ว พี่ก็จะเอาขวดเดิมไปแลก แล้วก็ซื้อมาหาขวดสิบขวด
เดี๋ยว้ น้ำปลาหรือว่าน้ำอัดลม
จริงๆเขาเก็บขวดกลับ เขาจะขับรถมา เดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่งมั้ง
โรงงานไม่ผ่านไอ เอส โอ นะ ไม่ผ่านมอกนะ
ผ่านอีตาหน่อไม้อ่ะอร่อยแซ่บกินกับข้าวเหนียวจิ้ม ส้มแก้ว
น้ำเริ่มออกเลยค่ะ
น้ำมาจากอะไรน้ำน้ำ
เราจะต้องให้
น้ำมาจากเป็ดเหรอ
เราจะต้องรวนให้น้ำมันแห้ง
น้ำเยอะนะอ๋อฝนฝนเพิ่งตกฝนเพิ่งตก
ใช่
น้ำก็เลยเยอะหน่อย สรุปปีนี้กรุงเทพไม่แล้งสิงั้น
ไม่แรงค่ะลำ
น้ำทั่วถึง
ลำลูกกาก็ไม่แรงค่ะ
ไม่แล้งนะคะถึงว่าดิหลังคารั่วหมดเลย น้ำทั่วถึง น้ำกาก็ตก
รอสักครู่
ครู่ใหญ่ๆหรือครู่เล็กๆใส่ใบมะกรูดลงไป
ใส่ใบมะกรูดนะคะ เชื่อ
ว่าใบมะกรูด แล้วก็คนอีก
Yes sir.
คนเป็ดคนเป็ดคนเป็ด
ดักดัก
เป็ดภาษาอังกฤษสะกดไง
ไม่รู้ ออกเสียงนี่คะ
ออกไม่ถูกอ่ะเดี๋ยว accent ไม่ได้เดี๋ยวโดนด่าอ่านเก่า ไม่ได้เรียนหนังสือมานานแล้วลืม
น้ำแห้ง
ร้อนนะเนี่ยในห้องนี้
ร้อน อบอ้าวมากเลย เผาผลาญแคลอรี่ไป
ห้าร้อยแคล
หลายแคลแล้ว
เรากินไปสองหมื่น
ใช่
นี่แหละวิถีคนผอม
โอ๊ยปวดแขนแล้ว พักไว้สักครู่ เพราะ เมื่อยแขนค่ะ รวนให้แห้งนะคะ
ไม่แห้งอีกเหรอ
ยังค่ะ
ใกล้เที่ยงแล้ว
น้ำยังกับท่อประปาแตก
ก็ฝนเพิ่งตกใหม่ๆเนาะ เป็ดก็เลยไปว่ายน้ำกลับมา โชคร้ายสิ
ว่ายไม่ทันตัวนี้
ว่ายไม่ทัน น่ารับประทานอย่างมาก
บวกกับ น่องใหญ่มาก
น่องใหญ่นะ อันนี้ครัวใครคะครัวคุณจุ๋มเหรอวันนี้ โอ้โหน่ากินมากเลย
ๆมัน
ดีอ่ะ ครัวคุณจุ๋ม หอมจริงๆนะเนี่ย
คือน้ำมัน
ใช่ ใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เมนูอะไรนะคะ
เป็ดรวนเค็มค่ะ
เป็ดรวนเค็ม
เค็มเยอะหรือเปล่าไม่รู้
แต่ไม่เค็มปีใช่ไหม
ไม่เค็มปีอะเค็มเยอะไม่ได้อะกลัวเป็นไต
ไต ไตหาหัวจามจามหาหัวใจฮิ
ไม่มีค่ะ
ฮิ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 
นี่เล่นเองแล้วก็ตัดออก
ไม่เซ็นเซอร์ค่ะ
ตักแล้วนะคะ
เชิญค่ะเชิญ
ไม่ต้องแห้งมากนะคะ
โอ้โห
เพราะว่าขี้เกียจค่ะ
ขี้เกียจ หิวก็บอกมาสิ
ใช่ เจ็ดชั่วโมงผ่านไปแล้ว
อืม หอมจริงนะน่ากินมากเลย เป็ดปาบปาบตัวนี้
ถ้าชุบแป้งมาทอดนะ
ใช่แต่แค่นี้ก็อร่อยเวอร์แล้ว เมนูวิลิสมาลาสักขนาดนี้
อย่าให้เห็นเท้าเป็ดนะคะไม่สุภาพ
ใช่อย่าเห็นเท้านะอย่าเท้ามาชี้หน้าพี่นะ ให้รู้บ้างใครเป็นใคร
เห็นอันนี้ได้ค่ะ
อ๋อน้อง
เธอไม่ได้เห็นขาอ่อนฉันหรอก
ใช่ เพราะฉันเป็นพี่เป็ด
มอส พอละไก่ไม่ต้องใส่เหลือแต่กระดูก